ตาดีเห็นซุ่มขอแต่ง เผยอีกด้านของพระเอกไม่เคยมีใครเห็น ชีวิตที่ญี่ปุ่น เฟย์ พรปวีณ์ หวานใจ บอยปกรณ์ แม้อายุห่าง แปด ปี นักร้องสาวสวย เฟย์ พรปวีณ์ หวานใจพระเอก บอยปกรณ์ มาเปิดใจถึงเส้นทางความรักของทั้งคู่ที่ไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อน แถมยังทำเสือให้กลายเป็นแมว เป็นหนุ่มคลั่งรักทั้งในโซเชียลและนอกโซเชียลงานนี้ทั้งสองครอบครัวไฟเขียวมี plan ลุ้นแต่งเลยไหม ทุกประเด็นในรายการคุยแซ่บโชว์ ออกอากาศทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เปิดตัวกันไปกี่เดือนแล้ว เฟย์บอกว่าถ้า official ก็ประมาณ สามถึงสี่ เดือนค่ะ ถ้าตั้งแต่แรกคุยกันมาก็เกือบปีค่ะ ทำยังไงให้พี่บอยคลั่งรักขนาดนี้ เฟย์บอกว่าที่จริงก็ไม่ได้ทำอะไรเลย ก็คุยกันปกติแต่คิดว่าตัวพี่บอยเองเขาเป็นคนมีโมเมนต์หวานๆมากกว่าหน้าตาอยู่แล้วด้วย ภาพลักษณ์ดูเป็นผู้ชายเจ้าชู้ กังวลไหม เฟย์บอกว่าตอนแรกๆก่อนที่จะคุยจริงจังก็มีได้ยินมาบ้าง แต่ฟังหูไว้หู พอคุยไปก็มีหลายๆอย่างที่เรารู้จักมากขึ้น รู้สึกว่ามั่นใจและเชื่อใจได้ กดดันไหมเป็นแฟนพระเอกดัง เฟย์บอกว่าไม่ได้กดดัน เพราะรู้สึกเราทำทุกอย่างเป็นปกติดีที่สุดแล้ว อาจจะด้วยที่เราอยู่วงการมาตั้งแต่เด็ก ทุกอย่างที่ทำออกมาเราก็กึ่งๆ รู้ว่าอะไรเหมาะสม อะไรไม่เหมาะสม อยากทำทุกอย่างให้เป็นธรรมชาติมากกว่า อายุห่างกันกี่ปี เฟย์บอกว่า เจ็ดถึงแปด ปี ระยะห่างระหว่างอายุไม่ใช่ว่าเราอยู่ในวัย ยี่สิบ ต้นๆ เราโตแล้วทั้งคู่ มุมมองที่ไม่ตรงเป็นบางเรื่อง เฟย์มีน้องสาวอายุห่างกัน สิบ ปี จะมีมุมมองของเด็กมาที่ตัวเราด้วย แต่พี่บอยไม่เคยได้เห็นมุมนั้นของเด็กๆ ก็จะมีการแชร์กันมากกว่า ไม่เชิงว่าความคิดเห็นไม่ตรงกัน ไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกัน เฟย์บอกว่าเป็นไอเดียเพื่อนพี่บอยอีกที ตอนนั้นไปกับกรุ๊ปทัวร์ค่ะ มีประมาณ ห้า คน เป็นประเทศที่เฟย์ชอบมากอยู่แล้ว พี่บอยเองก็ไปบ่อย ค่อนข้างคุ้นเคยกับสถานที่ ก็มีพาเราไปดู เราไปญี่ปุ่นหลายที แต่ก็ยังมีอีกหลายโซนที่เราไม่เคยไป เปิดโลกไปอีกแบบนึง ครอบครัวสองครอบครัวมาเจอกันแล้ว เฟย์บอกว่าจะเจอน้องวันใหม่ก่อน แล้วมีโอกาสได้ไปทำงานที่สตูดิโอของพี่บอย เลยได้เจอคุณแม่ ส่วนน้องชายพี่บอยก็เคยเจอ เคยทำงานกันอยู่แล้ว พี่บอยก็เจอครอบครัวเฟย์ ทุกครั้งที่บอยมารับส่งเขาก็จะเจอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้ว ตอนแรกๆก็มีความเกรงนิดนึง พี่บอยเขาเป็นคนที่เข้ากับผู้ใหญ่ได้ดี plan step ต่อไปไว้ได้คุยหรือยัง เฟย์บอกว่ายังเลยค่ะ เพิ่งเริ่มต้น ค่อยๆเรียนรู้กันไปยังไม่รีบ ไม่ถึงขั้น plan เราก็ค่อยๆ ตอนเด็กอาจจะมีว่าอยากแต่งงานก่อนอายุ สามสิบ แต่พอตอนนี้เราอยู่ในวัยนั้นรู้สึกว่าตัวเองยังเด็กอยู่ ยังมีอีกหลายๆอย่างที่อยากทำ คิดว่าไม่มีเวลากำหนดมันดีที่สุด เพราะเราไม่ต้องกดดันตัวเองและไม่กดดันคนอื่นด้วย ในมุมมองผู้ใหญ่ทุกอย่างจะอยู่ในสายตาหมด เขาจะเห็นว่าพี่บอยดูแลเราดี ดูแลเราในทุกๆเรื่อง มีความเป็นผู้ใหญ่ดีในสายตาคุณพ่อคุณแม่ก็ชอบค่ะ